ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางฮานอยของเจ๊นุ๊กนะคะ วันนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันนี้เจ๊นุ๊กให้เด่นที่ สาม ฟันที่ สาม นะคะ ชุดตัวเจาะวันนี้ค่ะ สามศูนย์ สามแปด สามเก้า สามห้า สามหนึ่ง สามหก ชุดสามตัววันนี้นะคะ หกศูนย์สี่ ตัดเล่นตามชอบได้เลยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางฮานอยของเจ๊ค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ